ก็คือเสียใจจริงป่ะคุณ
หนูเสียใจจริงๆนะที่รักคือจะรีบเทไปไหน
เราดูดิได้ข่าวว่าเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีผลงานร่วมกันเป็นเพลง จะเป็น
คนดู
ที่หยุดค่ะแล้วกินอยู่นี้
โอ้ย หอมมากอ่ะ แล้วนะคะ อุ้ยเซตดารา
เราไม่มีใครเปิดให้ฉันเลย
ใน stage ของเรา
อันนี้เขากำลังซ้อมกันอยู่
พออยู่ไม่ดังหรอก
ตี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 
ใครที่ระเบิดมากอ่ะ
เอางี้รอคลิปพวกแกดังก่อนเดี๋ยวฉันทำช่องตัวเองบ้าง
เฉลยคนดู10 คน
จริงป้าเหมือนกับข้าวแถวหอฉันมากแค่มีร้านแต่งโบสวยแต่ง
อุ้ยแรงอ่ะ แต่เราได้อยู่ด้วยกันไง ดีใจไหมอ่ะ
ดีใจมากๆเลย
เหมือนไม่ดีใจเลยอ่ะ ใช่ขออินเตอร์แลนด์ตรงนี้
ดีใจมาก
ดีใจไหม yes นี่นะคะแถวหน้าอินฟูนะคะ มาเยือนร้านนี้แล้ว
มาเยือนแล้ว Parkie มาเยือน
อุ้ยรายการเหรอ
Oh my god
จริงกินโค้กแบบเย็นแล้วเป็นน้ำแข็งอ่ะ อาหารก็
ตำปูปลาร้า ตำปูปลาร้าคืออะไรอ่ะ
นี่
แรงอ่ะ ไว้นานมากสอบโอ้ยเสียใจมาก
แกเทเพื่อนแกเหอะ
ไม่ได้
อ่ะเป็นดาราหรือว่าเพ
มันไม่ใช่ทริปแรกมันมีทริปอื่น
นี่
มันก็คือเสียใจจริงป่ะคุณ
หนูเสียใจจริงๆนะที่รักคือจะรีบเทไปไหน
เหมือนกันละคร เหมือนละคร ช่องทางการติดตามค่ะ ผลงานฝากผลงาน
ต้องคุณหนูฟ้านะคะรักได้ค่ะตอนนี้มียูออ
เก่งมากค่ะ
ช่อง Parkie จากเพจ Parkie ค่ะ ก็อุ๊ยได้ข่าวว่าเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีผลงานร่วมกันเป็นเพลง จะเป็นเพลง
มิ้นแม่งเป็นอะไรมากป้า
เป็นเพลงป๊อปนะคะ pop dance ทุกคนรอดูเลยนะคะ
มิ้นมิ้น
ใช่
รอเลยผลงานโกโก้
จะมาตอนไหนทุกคนต้องรอดูนะคะ
เพลงทวิต
ทุกคนก็รอดูนะคะว่าใครจะเป็น main อะไรกันบ้าง
ใช่
ทีนี้เป็น main rapper
ใช่ ใครจะได้ร้องน้อยร้องมากอยู่ที่ผู้แต่งนะคะ
ส่วนเราเป็นเมนประจำเดือนค่ะ
ขำมากค่ะมาก
แล้วพับไลน์กันแล้วเริ่มแล้ว
อุ้ย
เรียนเม็ดวงแตก เรียนจน ไม่มี เรียนผลงานแล้วนะคะไม่มีผลงานแล้วค่ะวงแตกแล้วค่ะบ๊ายบาย
จบแล้วบ๊ายบาย
กับช่อง H Music นะคะหรือว่าบิลลี่จีนะคะตามหาได้ทุกช่องทางเลยแต่ไม่เจอสักทางนะ
ค่ะมา อันนี้คิดหนัก ตอนนี้ขำกระจาย อัน
มองกล้องไหนดีนะ
อันนี้ขำกระจาย
เราเมน
เมนทัลเย็นๆตอนนี้เราจะไม่ได้กินแล้วนะคะ
ตะไคร้สตาร์ท
พี่ขำมาก
ขำมากทานแบบ
ส่งซอสเลย
ขำกระจาย
ใจ
คนนี้ล่ะ
อุ้ยแบวมากอ่ะ
เมดแครี่ออฟโลม
ส่งเลยแค่นี้หรออ่ะใครกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวใครกินข้าวเหนียว
แทนจ้า
เลย
ขนม ข้าวเหนียวใครกินข้าวเหนียวนับหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะ
หนึ่งสอง มีจานข้าวเหนียวปะ
เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยว
ข้าวเหนียวสาม
ใครข้าวเหนียวบ้างมีใครข้างผอมฉันข้าวเหนียวด้วย
สี่แต่แกข้าวเหนียวจะหนึ่งสี่ อ่ะงั้นเป็นห้า
อุ้ยแต่แอบอยากกินขนมจีน
หก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ไม่มีค่ะ
เอาข้าวเหนียวแล้วกัน
ขนมอะไรนะคะ ขนมอะไรนะคะ
ปากี้เป็นเนื้อ
ขนมเนื้อ
อุ้ยใส่แท้มา
แกอย่าลืมขอน้ำเปล่านะครับพี่
อุ้ยเราความอ้วนอยู่หรือเปล่าน้ำเปล่ามีใครเปล่าไหม
น้ำผม ฉันไม่กินนะคะฉันชอบอ้วนฉันกำลังเพิ่มน้ำ
โอเค
หนักอยู่
We love ใช่
heavyweight อ่ะรุ่นเฮฟวีเวทอ่ะ
ใช่เพิ่มน้ำหนักไง จะได้เจอกันอีกไหมเนี่ย
นี่
ก็ต้องกดติดตามกดไลค์ก่ด
ใช
subscribe
กดใช่
กดแชร์กดคอมเมนต์
กด กระดิ่งกริ๊งกริ๊งค่ะ
หรือว่าจริงๆแล้วคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปเที่ยวบ้านน้องหนูรัตหรือเปล่า
อะไรนะไม่ได้เจอกันแล้วเหรอ
อุ้ย เก้าอี้แตก
ไม่ได้
ใช่
ฝากติดตามรัฐด้วยนะคะที่
ค่ะ
โลเซียลของ
แค่นี้อยู่
อุ้ยข้างหลัง
เข็มขัดเธอเริ่มแล้ว แล้วผ่านไปมองคนเลยว่า
บ๊ายบายแกจะ
อุ้ยเสีย บ๊ายบายนะ
อ่านตอนนี้เลย
เอาเลยค่ะหนึ่งสอง
อุ้ย
แกถึงมีมินิป้าพี่ก้มหน้าแล้วก็
เอาใหม่เอาใหม่
ยื
เจขยับเข้าไปได้ปะ
น
เจขยับเข้าไปได้ปะ
คลิปนี้ตลกมากเลยอ่ะ อุ้ยมาแล้วค่ะข้าวหมูย่างมาใครที่ชิมเลย
ข้าวหมูหรือว่าเนื้อชิมคุณแม่คุณลูกคุณน้าคุณป้าคุณอา
จริงเหรอ มันเหมือนข้าวหมูย่างเลยอ่ะ
อาจจะเนื้อมาคุณแม่คุณลูกคุณ
คืออะไรอ่ะ
เนื้อเหรออ่ะชิมเลยค่ะไป
น้า คุยแล้วก็กินเหมือนพวกซาซิมิเนาะ
ใช่เหมือนกินซาซิมิเลย
โอ้ยชี
นี่มาค่ะ
หมี่เนยมาก
นี่เลย สรุปมันคือเนื้อหรือข้าวหมูย่าง
เนื้อไก่
ชิมเลยชิมเลย Parkie อุ้ยอร่อย
อร่อย
เมนูที่ต้องมากินร้านนี้เลยนะคะทุกคนคือนี้ค่ะมาละมาละ
โคกเท่านั้น ทุกคน
เจก็ต้องเสิร์ฟตรงนี้เลยอีเจยังไงล่ะ
ว้ายคุณผู้ชมค่ะ ไม่ตลกนะใครตลกนะห้ามตลกเลย
ตำปูปลาร้าตำ
จริง โอ้โห นี่ค่ะมาเลย
โอ้ยน่ากินจัง
เริ่มแล้ว
ใครเป็นตัวแม่ได้ปลาร้า อยู่ทางนี้นะ
ปากี้หายนี่
มีเนยมาอุ้ย
สองสาม
ไหมคะ คนหญิงรัชยายา
เฮ้ย
อุ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น
อิ่มแล้วเหรอ เธอมันรสชาติเป็นไงอันเนี้ย
อันนี้เหรอ อุ้ยเกมไม่กินปลาร้าเหรอ
หืม
อร่อย แกขอความช่วยเหลือจากเพื่อนได้นะเว้ย
ว้าว
อร่อยมาก
ยัง
อุ้ยเข็ดอ่ะ
อยู่ตรงนี้
ยัง
มันเป็นกีอ่ะ
เหมือนมีข้าวเหนียวออกจากปากเป็นบ้าง
เอาพี่รักมีงูเหรอ
ข้าวเหนียว
อุ้ยแบวมาก โค้กหมดเร็วมาก ตัวไม่ได้การกินโค้ก
บอกแล้วว่าโค้กมันคือสิ่งที่ต้องซื้อ
ใช่ จริง
แล้วเป็นเป๊ปซี่ด้วยซ้ำอะตอนนั้นอะ
เราไปพูดแบรนด์เมื่อกี้
เออ
ก็เมื่อกี้ที่เขา
คือมันติดอ่ะ
เอาน้ำอะไรครับ
ก็เหมือนกันนะคะ
เอาโค้กครับพี่เอาน้ำอะไรครับมีแบบ
โอ้ยมันต่างกันมากเลยเหรอ
จริงไม่ต่างกันหรอกค่ะ แต่โค้กเหมือนจะหวานกว่าปะ เอาได้ ทุกคนหานี่คือปังมาก
รู้จักอยู่ไหมปะ10 อันอะ
มากอ่ะ
โอ้โห
ชีรูปยังไงให้มันเลิศแบบนี้วะ
เลยเหรอ
ตอนนี้ดูกี่โมงคือคลิปกันกี่โมงคะเห็นคลิปตอนนี้กี่โมง
เต้น แต่สุดท้าย
โอ้ คือดูตอน4 ทุ่มไม่ตลกนะคะ คือต้องหิวมากแน่เลยอ่ะคนดูอ่ะ
แบบที่หยุดค่ะเดี๋ยวกินเดี๋ยวนี้
แล้วถามอ่ะ มีอะไรอะไรอีกไหม
มันต้องอ่ะ
ต้ม
มันได้อย่างอ่ะแกว่าได้อย่าง ทำอะไรกันนะ
แอบมอง Parkie อยู่
จริงเหรอ
อิ่มจุกมากเลย
โอ้แม่ก็ทุกคนคือเราอิ่มกันมากๆนะคะตอนนี้ อิ่มไหมคะ แต่ของหวานพอไหม
อยู่แล้ว อิ่มมากเราไปหาของกินอย่างอื่นกัน
ใช่อย่างอื่นที่ไม่ใช่ของคาวนะคะ ใช้บินนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพของเรา
ขอบคุณพี่บิลลี่จีนนะคะ
ใช่
ขอบคุณพี่จริงๆที่มางาน
นมปะ
ไม่คือตรงนี้
จริงเหรอ
มีมากเลยอ่ะเมื่อกี้มีมาก
โปโลเหรอ
โอ้โห
เก๋อ่ะ
ไม่กินกุ้งแต่กิน
ทุกหยดอ่ะ
จริง
หมดอ่ะเรียกคำเรียกคำว่าดูด
คนละกี่อ่ะ
210 บาท
โอเค แถวนี้ไม่ได้คนหล่อๆอ่ะ
อาหารตา
คือย่านคนหล่อจริงๆอ่ะ
พวกเราก็หล่อที่สุดนี้แล้วนะใครจะมาหล่อเท่าพวกเราอีกนะใช่ไหมครับโกโก้เพื่อนครับนี่ตัวผู้ชายนี่
ไปหาของหวานกินนะคะทุกคน เก๋อะ อากาศเย็นมา